ค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป.6 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในหน้าที่ 9 นะคะ นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดเลยนะคะ หน้าที่ 9 เขาบอกว่า follow the lines to find out what they want to be นะคะ what they want to be แปลว่าอะไรคะ วันนี้keyword หลักของเราคือคำว่า want to be นะคะ want to be ตัวนี้นะคะ จะแปลว่า คุณเนี่ยอยากเป็นอะไรนะคะ อยากเป็นอะไรนะคะ want to be นะ ต่อมานะคะ write a sentences นะคะ about each person นะคะ ให้นักเรียนโยงนะคะ เห็นไหมคะ เขาโยงมาให้แล้วเนาะ follow the lines to find out นะคะ ให้นักเรียนเขียนนะคะ จากการที่เขาเนี่ยโยงเส้นให้เรานะคะ ให้เรามาเขียนเป็นประโยคว่า what they want to be นะคะ ว่าพวกเขาเนี่ยคะต้องการเป็นอะไร อยากเป็นอะไรนะคะ want to be อยากเป็นจุดจุดจุดแสดงว่าข้างหลังต้องเป็นอาชีพค่ะ แสดงว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับ occupation นะคะ เมื่อวานเราเรียนไปแล้วเนาะแสดงว่าเรื่องนี้ต้องเกี่ยวกับอาชีพแน่นอนนะคะ อย่างข้อที่1นะคะ นักเรียนเห็นไหมคะว่าเขายกตัวอย่างมานะคะ มีชื่อคนหนึ่งคนนะคะ โยงไปหาข้อ E นะคะ ก็จะเป็นอะไรคะ Sue wants to be an artist เห็นไหมคะ เพราะว่าข้อ1เนี่ยนะคะ โยงไปหาข้อ E ข้อ E นะคะ มีกล่องสีนะคะ แสดงว่าเขาต้องเป็นอะไรแน่ๆนอน artist นะคะ ก็คือจิตรกรใช่ไหมนะคะ คุณครูจะให้เราเขียนอาชีพไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่เวลาเราทำเนี่ยนะคะ เราจะได้รู้คำศัพท์นะคะอ้าวเราจะมาดูคำศัพท์กันก่อนเลยนะคะ อย่างอันแรกนะคะ เป็นรูปสมุดกับปากกา แสดงว่าเขาต้องเป็นอะไรแน่ๆ เป็นนักอะไรคะอ้าว writer นักเขียนนะคะ นักเรียนเขียนไว้ก่อนนะ เราจะมาหาคำศัพท์กันก่อนที่เราเรียนไปแล้วนะคะ เปิดสมุดดูนะ Kru Nook ให้จดไปแล้วนะคะ ต่อมาข้อ B เป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ แสดงว่าเป็นที่ไหนเอ่ย โรงพยาบาล แสดงว่าใครทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ เราจดคำศัพท์ไปมีคำว่าอะไรคะ nurse นะคะ หรือคุณหมอก็ได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ได้ 2 อันเลยนะ ได้ doctor กับ nurse นะคะ ต่อมานะคะข้อ C นะคะ เป็นรูปกล้องถ่ายรูปแน่นอนเลยอันนี้ต้องเป็นอะไรเอ่ย ช่างถ่ายภาพใช่ไหมคะ photographers photographers นะคะ PHO นะคะ เขียนให้ครบนะ ตามที่คุณครูให้จดไปนะคะ นักเรียนเปิดสมุดควบคู่ไปด้วยนะคะต่อมานะคะ ข้อ D นะ ข้อ D เป็นอะไรคะ รูปจอทีวี แล้วก็มีคนแสดงอยู่ แสดงว่าเป็นอะไรคะ ในรูปเป็นนักแสดงผู้ชาย นั่นคือคำศัพท์คำว่า actor นะคะ actor เราได้คำศัพท์ครบหมดแล้วใช่ไหม เหลือข้อ F นะคะ เป็นรูปคอมพิวเตอร์ นั่นคืออะไรคะ computer programmer นะคะ ข้อนี้ยาวหน่อยนะคะ เขียนตามคุณครูได้เลย หรือใครจะเขียนตามสมุดตัวเองก็ได้นะคะ ไม่พอลงมาต่อข้างล่างนะ ครบแล้วนะคะทีนี้เรามาดูข้อสังเกตนะคะ ว่าเขาโยงไปหาอะไรบ้างนะคะ ของคนแต่ละคน ข้อ 1 นะคะทำไปแล้วเนาะ สู้โยงไปหาข้อ E นะคะอันไหนโยงไปแล้วตัดออกนะ ก็คือ Sue wants to be an artist ใช่ไหมคะ ต่อมาข้อ 2 นะคะ อย่าเพิ่งจดนะคะ ฟังครูก่อนนะ Annie นะคะ โยงไปหาข้อ A คือ writer ใช่ไหมคะ writer แสดงว่า Annie อยากเป็นอะไรคะ อยากเป็นนักเขียนใช่ไหมคะ ทีนี้เวลาเราจะเขียนนะคะ นักเรียนสังเกตคำนี้คำว่า want to be นะคะ want to be ตัวนี้แหละ เขาต้องการให้เราเป็นตัวเชื่อมประโยคนะคะ เป็นตัวบ่งบอกนะคะ keyword หลักของข้อนี้นะคะ คือคำว่า want to be เห็นไหมคะ นักเรียนสังเกตไหมว่าคำว่า want นะคะ เติม s นะคะ เนื่องจากประธานเป็นชื่อคนนะคะ ก็คือเอกพจน์คำกริยาจะต้องเติม s นะคะ ซึ่งจะอยู่ใน present simple tense นะคะ ต่อมาข้อ 2 แสดงว่าทุกประโยคนะคะ จะต้องมีคำว่า wants to be นะคะ ข้างหลังเนี่ยนะคะจะเป็นอะไรคะ ข้างหลังก็จะเป็นอาชีพใช่ไหมคะ เราต้องใส่ article ให้เขาด้วยนะคะ บ่งบอกนะคะว่าทำอาชีพอะไรนะ ต่อมาข้อ 2 นะคะ แอนนี่โยงไปหาข้อ A แอนนี่อยากเป็นอะไรคะ writer นักเขียน เพราะฉะนั้นเอามาเขียนค่ะ ก็จะเขียนแบบนี้นะคะ จะได้ว่าแอนนี่เหมือนเดิมค่ะ เราต้องใส่ wants to be ทั้งประโยคนี้ยกลงมาเลยค่ะ Kru Nook จะเขียนเน้นให้นะคะ want หนูก็เขียนตามสีของหนูไปเลยนะ Kru Nook อยากให้เห็นความแตกต่าง wants เห็นไหมคะ เพราะประธานเป็นเอกพจน์คนหนึ่งคนคำกริยาต้องเติม s wants to be ต่อมาเติม article ให้เขาด้วยนะคะ ตัวนี้มันเป็น and เนื่องจากว่า ข้างหน้าเป็นสระ ถ้าสระเราจะใช้ an นะคะ แต่ถ้าไม่ใช่สระเป็นพยัญชนะเราจะใช้ a นะ Annie wants to be a writer นะคะ Annie อยากเป็นนักเขียนนะคะ ต่อมาข้อ 3 Mike and Ann Mike and Ann Mike 1 Ann 2แสดงว่ามีคนกี่คนคะในข้อนี้ มี 2 คนใช่ไหมคะ 2 คน เพราะฉะนั้นนักเรียนก็เขียนชื่อเขาลงไปค่ะ Mike and Ann เหมือนเดิมค่ะ เราใช้คำเชื่อมเหมือนเดิมคือ want to be แต่นะคะ แต่หลักการสังเกต คนสองคนประธานเป็นพหูพจน์ แสดงว่ามากกว่าหนึ่งคำกริยาไม่ต้องเติม s นะคะ เพราะฉะนั้นจะเขียนเป็น want to be เลยนะคะ ต่อจากนั้นนะคะ ดูสิคะว่าไม้โยงไปหาข้อ D ใช่ไหมคะ actor แสดงว่าสองคนนี้อยากเป็นอะไรคะ นักแสดงนะคะ ข้อ D นะคะ ลงตัวนำหน้าเป็นตัว A ตัว A เป็นสระเหมือนกับข้อ 1 เลย เพราะฉะนั้นต้องใช้ an ขึ้น an นำหน้านะคะ an actor แบบนี้นะคะ ต่อมาข้อ 4 นะคะ เหมือนเดิมค่ะ นักเรียนลองฝึกทำนะคะ ข้อ 4 เป็นชื่อของจิม จิมโยงไปหาข้อ F นะคะ คือ computer programmer เห็นไหมคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ จิมเป็นคนหนึ่งคนนะคะคำว่า wants ต้องเติม s นะคะ wants to be wants to be อะไรนะคะ คอมพิวเตอร์ตัว C เป็นพยัญชนะนะคะ ถ้าสระ สระจะมี A E I O U พวกนี้จะขึ้นต้นด้วย an นะคะ แต่ถ้านอกเหนือจากนี้นะคะจะเป็น a เนาะ เพราะว่าพยัญชนะนะคะไม่ได้อยู่ในสระเลย ข้อ 4 นะคะ เห็นไหมคะ ข้อ 4 Jim want to be อะไรคะ โยงมาหานี่เห็นไหมคะ ตัว C ตัว C ไม่ได้อยู่ในสระ เพราะฉะนั้นใช้ a ค่ะ a computer programmer นะคะ นักเรียนจะดูจากในนี้หรือดูจากสมุดที่เราจดก็ได้นะคะ ได้แล้วนะคะ ข้อต่อมาข้อ 5 นะคะ ข้อ 5 ลินดานะคะ โยงไปหาข้อ B แสดงว่าลินดาทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลใช่ไหมคะ ซึ่งโรงพยาบาลเนี่ยนะคะ เป็นได้ 2 อย่างเลยนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เดี๋ยวคุณครูจะให้ใส่ slash ไป 2 อย่างเลยนะ เอาประธานขึ้นก่อนคือลินดานะคะ เหมือนเดิม wants to be ต้องเป็นเติม s เพราะประธานเป็นคนคนเดียวนะคะ wants to be a อะไรก่อนดีคะ doctor นะคะ เสร็จแล้ว slash ค่ะ a nurse นะคะ แบบนี้นะคะ ต่อมาข้อสุดท้ายค่ะ ข้อ 6 นะคะ Mark and Kathy นะคะสองคนนี้นะคะ มีสองคนสองคนแสดงว่ามากกว่า 1 นะคะคำกริยาไม่ต้องเติม s นะคะ เพราะฉะนั้นคำว่า want นะคะ ไม่มี s แล้วนะคะ ดูประธานดีๆนะคะ เหมือนเดิมใช้ want to be นะคะ แต่ไม่เติม s นะคะ เขาอยากเป็นอะไรคะสองคนนี้โยงไปหาข้อ C คือ photographer เห็นไหมคะว่าข้างหลังตัว R เติม s นะคะ ในสมุดเราจะไม่เติม ที่เขาเติม s เพราะว่ามีคนสองคนนะคะ มันมากกว่า 1 นะคะ เพราะฉะนั้นมันจะต้องเติม s นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็น photographers นะคะ อาจจะยาวนิดนึงนะคะนักเรียนก็เขียนลงไปได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ข้อ 3 ใหญ่นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูข้อ 4 ใหญ่กันค่ะ ข้อ 4 ใหญ่นะคะ จะเป็นเกี่ยวกับการฟังนะคะ การฟังนะคะ เห็นนักเรียนเห็นรูปหูฟังไหมคะ อยู่ตรงนี้นะ เกี่ยวกับการฟัง เพราะฉะนั้นครูจะเปิด track เสียงให้ฟังนะคะ นักเรียนตั้งใจฟังให้ดีนะคะ ข้อ 4 เขาบอกว่า listen and match then write sentences นะคะ ให้นักเรียนจับคู่นะคะ ข้อ 1 ถึงข้อ 5 นะคะ กับข้อ A ถึงข้อ E เลยนะคะ ดูสิคะว่ามันคู่กับอะไรนะคะ แล้วจากนั้นจับคู่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาเขียนให้เป็นประโยคนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มฟังกันเลยนะคะ นักเรียนฟังดีๆนะ keyword ของมันนะคะเดี๋ยว Kru Nook บอก keyword ก่อนดีกว่า keyword ของมันให้นักเรียนฟังชื่ออาชีพดีๆค่ะ ที่ Kru Nook ไฮไลท์ให้นะคะ จะเป็นชื่ออาชีพนะ นักเรียนลองฟังนะคะ ว่าเขาพูดอะไรนะคะ แล้วฝั่ง A ถึง E เนี่ยนะคะ จะเป็นการบอกนะคะ ลักษณะที่เกี่ยวกับอาชีพนั้นๆนะคะ เช่นข้อ A good at asking questions asking question แปลว่า ask แปลว่าถามนะคะ ถาม การถามนะคะ questions คือคำถามค่ะ การถามคำถามได้ดีนะคะ ใครเป็นคนที่ถามคำถามได้ดีนะคะ อย่างข้อ 1 an actor an actor แปลว่านักแสดงชายนะคะ ข้อ 2 photographer ช่างภาพ ข้อ 3 reporter นักข่าว เขียนตามนะคะ ข้อ 4 a musician musician คือนักดนตรีนะคะ เราเรียนไปแล้วนะ จดด้วยนะคะ ต่อมา a doctor แปลว่า คุณหมอนะคะ เห็นไหมคะ ข้อ B likes playing the guitar playing the guitar กีตาร์นะคะ เล่นอะไรคะ เล่นกีตาร์แสดงว่าต้องเกี่ยวกับอะไรแน่นอนเลย นักเรียนต้องไปลองฟังนะคะ ต่อมาข้อ C good at maths and science good at maths and science math คือคณิตนะคะ and science คือวิทย์นะคะ วิทยาศาสตร์ ต่อมาข้อ D good at singing and dancing singing คือร้องเพลงค่ะ dancing คือเต้นนะคะ ต่อมาข้อ E likes take photos like takes photo photo แปลว่ารูปภาพ take นะคะ taking photo คือการถ่ายภาพ บางคนก็พอจะรู้แล้วนะคะ ว่ามันต้องคู่กับอะไร แต่ทีนี้คุณครูอยากให้นักเรียนลองฟังก่อนนะคะว่าเขาพูดอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราเอาจะไม่โยงเส้นนะ คุณครูจะให้เอามาเติมนะคะ หน้าข้อนะคะ เวลาเราดูเนี่ยนะคะ มันจะได้ง่ายต่อสะดวกต่อการดูนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มฟังกันเลยนะคะ
Practice Book, Unit 1, Lesson 2. Exercise 4. Listen and match, then write sentences.
1. Jane wants to be an actor.
Why?
Because she's good at singing and dancing.
อันนี้นะคะ อย่างข้อ1นะคะ เขาบอกว่า Jane wants to be an actor แล้วเขาก็บอกว่า why why แปลว่าทำไมนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาตอบต้องตอบว่า because นะคะ เขาตอบว่า because she is good at singing and dancing เห็นไหมคะ มันก็จะโยงไปหาข้อ D ใช่ไหมคะ ข้อ 1 ก็จะเป็นข้อ D นะคะ เอามานักเรียนฟังข้อ 2 นะคะ
2. Why does Peter want to be a photographer?
Because he likes taking photos.
เขาบอกว่า Peter wants to be a photographer เพราะว่าอะไรคะ He like อะไรคะ taking photos นะคะ เพราะฉะนั้นเป็นข้อ E นะคะ ต่อมา number 3 นะคะ
3. Why does Kathy want to be a reporter?
Because she's good at asking questions.
เห็นไหมคะ เขาบอกว่า Katie wants to be a reporter เพราะว่าอะไรคะ Because she's เขาอยากเป็นนักข่าวเพราะว่า she's good at asking questions นะคะ ข้อ A ต่อมา number 4
4. Ken wants to be a musician.
Why?
He likes playing the guitar.
เห็นไหมคะ Ken wants to be a musician ทำไมนะคะ Ken ถึงอยากเป็นนักดนตรี เขาตอบว่า because she likes playing the guitar ข้อ B เห็นไหมคะ กีตาร์ต่อมาข้อ 5 ข้อสุดท้ายค่ะ number 5
5. Why does Lucy want to be a doctor?
Because she's good at math and science.
เห็นไหมคะเขาถามว่า Lucy wants to be a doctor ใช่ไหมคะทำไม Lucy ถึงอยากเป็นหมอ เพราะว่าอะไรคะ She's good at math and science นะคะ ทีนี้เราก็จะนำมาเขียนให้เป็นประโยคนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ามันเขียนอย่างไรนะอ่ะทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าวิธีการเขียนนะคะให้เป็นประโยคนั้นทำอย่างไร ข้อ 2 นะคะ เราจับคู่ไว้แล้วเนาะคือข้อ E ก่อนอื่นเลยนะคะจะต้องเขียนนะคะ ประโยคแรกนะคะคือการบอกว่าเขาอยากเป็นอะไรนะคะ ข้อ 2 Peter wants to be a photographer ใช่ไหมคะ เขียนเลยค่ะ อาจจะยาวนิดนึงนะคะ นักเรียนเขียนตัวเล็กๆหน่อยนะคะ wants เติม s นะคะ wants to be a photographer ต่อมาเราจะใช้คำเชื่อมคำนี้ค่ะ because เห็นไหมคะ เราจะใช้ because ทุกข้อเลยนะคะ แบบนี้เราจะบอกว่า because เนี่ยมันแปลว่าเพราะนะคะ แปลว่าเพราะ เพราะอะไรนะคะ เขาชอบแบบนี้ เพราะอะไร อยากเป็นอันนี้เพราะอะไรนะคะ because นะคะ เพราะอะไรคะ ปีเตอร์อยากเป็นช่างภาพ เพราะว่าปีเตอร์เป็นผู้ชายใช่ไหมคะ ต้องแทนปีเตอร์ว่า he นะคะ he อะไรคะ he like taking photo ใช่ไหมคะ he like เพราะฉะนั้นลอกมาเลยค่ะข้างหลัง มันจะเหมือนกันเลยนะคะ ข้างหลังเนี่ยนะคะ เราแค่นำมาเติมให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์เฉยๆนะคะ ไม่ได้เยอะอะไรเลยนะคะ ต่อมาข้อ 3 Kathy wants to be a reporter นักเรียนก็นำทั้งประโยคนี้นะคะ มาใส่เองนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ใส่ because เหมือนเดิมค่ะ เสร็จแล้วมันคู่กับข้อ A นักเรียนก็ต้องเขียนก่อนค่ะ แทน Kathy นะคะ Kathy เป็นผู้หญิงต้องใช้ she นะคะ she อะไรคะ เราก็ลอกทั้งข้างหลังมาเลยนะคะ She good at asking question นักเรียนก็นำตรงนี้มาใส่ข้างหลังนะคะ เหมือนกันทำแบบนี้ทุกข้อนะคะ คุณครูจะเขียนคำว่า because นะคะคำเชื่อมไว้ให้นะคะ แล้วก็คำสรรพนามที่ใช้แทนบุคคลนั้นนะคะ ข้อ 4 Ken นะคะ Ken เป็นผู้ชายนะคะ ต้องแทนผู้ชายว่า he อะไรคะ ข้อ B he likes playing the guitar นักเรียนก็นำมาใส่เอง แต่อย่าลืมใส่นะคะว่าเขาอยากเป็นอะไรก่อนนะ ต่อมาข้อ 5 เหมือนเดิมค่ะ ข้อ 5 Lucy Lucy เป็นผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงจะต้องแทนด้วย she นะคะ she อะไรนะคะ อย่างข้อ 5 Lucy wants to be a doctor นักเรียนก็นำทั้งประโยคนี้มาใส่นะคะ เสร็จแล้วมันคู่กับข้อ C ใช่ไหม นักเรียนก็นำตรงนี้นะคะ มาต่อตรงนี้ได้เลยนะคะ ทั้งประโยคนะคะ ลงมือทำเลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ